สวัสดีเพื่อนๆชาว Dek-D ทุกคนค่ะ กัปตันเอ๋ย bar สี่ มาพบกันอีกแล้วกับคลิปเปิดใจคลิปใหม่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ เจ็ด วิชาสามัญที่เพิ่งออกไปที่อ่อนออกก่อนกำหนดตั้ง สิบ วันเนอะเพราะว่าตอนแรกประกาศบอกออกวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็แบบมีกระแสเยอะมากว่าจะออกก่อนออกวันตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มกราคม ยี่สิบห้า มกราคมมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่วันที่มีกระแสแรกๆออกมาเอ๋ยคือนอนไม่หลับแล้วตั้งแต่วันนั้นนะ จนมาถึงวันที่หนึ่งคะแนนออกจริงๆ ตอนนั้นคือแบบมันเริ่มปลงแล้วว่าจะออกหรือไม่ออกก็ ไม่รับรู้แล้วดีกว่า แต่เพื่อนก็โทรมาบอกว่าคะแนนออกแล้วนะคะ ตอนนั้นแบบนอนเล่นอยู่เลย พอออกแล้วมือก็สั่นทุกอย่างสั่นหมดนะคะ เป็นอาการเหมือนเดิมเวลารู้ผลสอบ ก็รู้สึกว่าคะแนนก็พอใจในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าก็โอเค ก็คือคะแนนมันก็ไม่ได้ถึงกับสูงมากถึงขนาดที่แบบว่า บวกกันแล้วเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ถึงนะคะ ก็คือคะแนนก็ตามที่เพื่อนเห็นแหละนะคะ ในเว็บ Dek-D ที่ได้แชร์กันไปนะคะสำหรับมีหลายคนมากเลยที่บอกอยากรู้คะแนนวิทย์ของกัปตันจังเลย ก็อยากจะบอกว่าคะแนนวิทย์สามตัวคือฟิสิกส์เคมีชีวะของเอ๋ยนะคะ อยู่ในระดับคะแนนอยู่ใน range ของ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ นะ ก็คือมันจะเกาะกลุ่มกันไปเกาะกลุ่มกันไปเลย ไม่มีอะไรโดดขึ้นมามากมาย ก็ลองไปเดาเล่นกันดูนะคะ ส่วน วันนี้อัดวันพุธนะคะ ก็ใกล้แล้วกับการสอบ o-net ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะเหมือนแบบว่าตอนแรกยังเหลือเป็นหลายเดือนอยู่เลยตอนนี้ก็เหลือแค่สามวันกับการสอบ o-net แล้วโรงเรียนเอ๋ยได้หยุดนะคะนี่ได้ใส่ชุดธรรมดาอยู่บ้านเนาะอ่านหนังสือถามว่าได้อ่านไหมไม่ได้อ่านนี่เพิ่งตื่นนะคะเพิ่งตื่นขึ้นมาอัดเลยนะคะก็ อยากให้ทุกคนแบ่งเวลาให้ดีนะเพราะว่าก็ โรงเรียนเอ๋ยก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่แบบว่าสอบ o-net เสร็จก็สอบไปภาคต่อเลยก็คือถามว่าแตะที่โรงเรียนไหมไม่ได้แตะเพราะว่าแม้แต่ o-net เรายังไม่ได้แตะเลยนะคะที่โรงเรียนนี่คือแบบ <laughs> ไม่ไม่ได้อ่านเลยอยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนทำให้เต็มที่กับสนามสอบ o-net ในครั้งนี้ที่สอบได้ครั้งเดียวในชีวิตนะคะขอให้ทุกคนได้คะแนนตามที่คาดหวังทุกคนเนอะรวมถึงเอ๋ยด้วยขอให้ได้คะแนนเยอะๆแม้ว่าอ่านหนังสือจะไม่ได้เยอะเท่ากับสนามสอบอื่นๆก็ตามแต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเราก็สู้ไปด้วยกันนะคะ Fighting Fighting ค่ะบ๊ายบาย